ด้วยแนวคิดหลักของบุญเติมในการเป็นผู้ให้บริการออนไลน์ที่เพิ่มความสะดวกรวดเร็วถูกต้องสำหรับลูกค้าสามารถเติมได้ทุกที่ทุกเวลาจึงทำให้บุญเติมได้รับความร่วมมือและการสนับสนุนจากโอเปอเรเตอร์หรือผู้ให้บริการมือถือทุกรายเพื่อที่จะสร้างความสุขและเติมเต็มความต้องการของลูกค้าร่วมกัน
มาเติมเงินมือถือระบบ ดี แท็ก ที่ตู้เติมเงินบุญเติมค่ะ บางครั้งก็ยังจะมาชำระค่าไฟ มาจ่ายค่าบัตรเครดิต แล้วก็มาเติมเงินเกมออนไลน์ให้น้องชายด้วย ที่เลือกตู้บุญเติมนะคะ เพราะว่าตู้บุญเติมใช้งานง่ายดี เป็นหน้าจอทัชสกรีน เวลาใช้งานเนี่ยจะมีเสียงพูดตลอดเวลาที่เราเติมเงินเนี่ยว่าต้องทำยังไงบ้าง หาตู้ได้ง่ายดีตามเซเว่นหรือว่าตามเทสโก้โลตัสเนี่ยเดี๋ยวนี้ก็จะมีทุกตู้เลย เวลาเติมเงินเนี่ยเงินก็จะเข้าที่มือถือเราได้อย่างรวดเร็วสะดวกสบายดีค่ะ
ตอนนี้นะคะฮัชจะเลือกใช้ตู้บุญเติมเนี่ยเป็นช่องทางใหม่ในการเติมเงินเพื่อให้บริการสำหรับลูกค้า เนื่องจากตู้บุญเติมเนี่ยเป็นลักษณะการเติมเงินที่เราเรียกว่าเป็นระบบออนไลน์ ลูกค้าสามารถที่จะทำรายการผ่านหน้าตู้ได้สำเร็จภายในเวลาไม่กี่วินาที จะมีช่องทางที่ลูกค้าสามารถเข้าถึงได้โดยง่าย เพราะว่าเดินไปทางไหนเนี่ยไม่ว่าตรงชุมชนตรงไหนเนี่ยจะเห็นตู้บุญเติมตั้งไว้ ในแต่ละจุดเลยทำให้ลูกค้าค่อนข้างที่จะสะดวกสบายในการใช้มากขึ้นนะคะ
บุญเติมยังคงมุ่งมั่นพัฒนาบริการใหม่ๆร่วมกับโอเปอเรเตอร์และพันธมิตรทางธุรกิจของเราอย่างไม่หยุดนิ่งเพื่อให้ตู้บุญเติมซึ่งเป็นนวัตกรรมที่สร้างสรรค์โดยคนไทยสามารถให้บริการได้ตรงใจลูกค้าและนำเสนอบริการที่ทันสมัยสำหรับวันนี้และในอนาคต สนับสนุนโดยบริษัทฟอร์ดคอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชน